นี่นะคะไปเข้ากับ เอ พี ไปวันเด็กที่ศูนย์ราชการมานะคะ อาคาร บี ไปเข้าได้ของบทนี้มาเต็มรูค่ะดิ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวดิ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  หล่นหมดเลย
สนุกไหมคะที่ศูนย์ราชการสนุกไหมคะ
สนุกค่ะแล้วได้ไปทำนี้มาด้วยนะคะนี้ของปลายค่ะ
ระบายสีกระเป๋า
อันนี้ระบายเหมือนไหม ฮะ
โอเค
ไม่เหมือนแต่สวย
<laughs> ไม่เหมือนจะสวย
นี่นะคะคือสิ่งของที่เราได้มาค่ะนี่นะคะอย่างแรกก็จะเป็นนี่เป็นธนาคารออมสิน
ออมสินเหรอ
ธนาคารออมทรัพย์
ธอสธนาคาร
ออมทรัพย์
อาคารสงเคราะห์ ธนาคารอาคารสงเคราะห์
นี่ เป็นตัวอย่างบ้านของเราที่เราสั่งซื้อมาแล้วให้เขาทำให้ไม่ใช่
ได้มากี่อันกี่ชิ้น
นี่มาสองอันนะคะ
ที่นั่งดีๆนั่งดีๆครับ
นี่คือสองอันนะคะ
นี่ไปไปวันเด็กซุ้มธนาคารมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่แจกมาเลยไม่ได้เล่นเกมอะไรเลยใช่ไหมคะ
นี่ นี่นะคะนี่เป็นบ้านติดกัน
อุ้ยมีสองสีด้วยดีมาก เจ๋งมากเพิ่งเห็นว่ามีสองสี
เห็นตั้งนานแล้ว
เหรอ
แต่ตรงนี้ก็จะเป็นรูปโครงบ้านเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นสีส้มกับสีน้ำตาลส่วนของปลายเข้าก็จะเป็นสีน้ำตาลของพี่ก็จะเป็นสีส้มนะคะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อกระปุกออมสินเหมือนกันค่ะก็จะเป็นอาชีพในฝันนะคะ
ของธนาคารออมสิน
ใช่ค่ะของธนาคารออมสินนะคะ นี่
แม่ค้าตอนเย็นต้องแต่งใช้ได้
มาต่อไป อ่ะเอาของลง แล้วก็จะตั้งตรงนี้ไว้เพราะเราไม่อยากเห็น เอ พี
ทำไมอ่ะไม่เห็นน้อง
เพราะว่า เอ พี ไอ พี โป๊
ทำไมอ่ะพี่โป๊ได้ไหน
ดูสินั่งนั่งแบบนี้
แล้วถ้าป๊าป๊าโป๊อ่ะเข้าได้ไหม
ไม่ได้นะคะไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นตุ๊ดแล้วแบบว่าเป็นตุ๊ด อ่าเดี๋ยวเก็บ
ตุ๊ดซี่
ดูสิ นี่นะคะก็จะเป็นตุ๊กตาที่เราก็ได้มาเหมือนกันนี่อันนี้แล้วก็มี นี่นะคะเป็นสมุดของทอสนะคะ ไป นี่ก็จะเป็นปากกากับสมุดนะคะของทอส จะตั้งไว้ตรงนี้ เพื่อความสวยงาม ผิด ด้าน น้องหนูไม่อยากเห็นน้อง ดู อุตส่าห์ตั้งอ่ะโอ้ นี่ ตั้งอย่างนี้ ถูกกฎระเบียบ นี่เป็นไม่เห็นพี่ละนี่ก็จะเป็นตัวอย่างบ้าน ตั้งแบบนี้ เอ้ย เสื้อสมุดก็วางไว้ตรงนี้ ก็มีตุ๊กตาไว้ตรงนี้ มีไว้ตรงนี้ อ่ะต่อไปก็เป็นสมุด นี่นะคะก็จะได้มาสองเล่มนะคะสมุด
อ่ะรีวิวไวๆค่ะของเยอะมาก
ต่อไปก็จะเป็นดินสอเปลี่ยนไส้นะคะ นี่ก็จะเป็นขวดน้ำนะคะ ที่เราไปเล่น เออเขาเรียกว่าอะไรนะ บันไดงูแล้วก็ไปเลือกนั้นเขาเป็นของงู
เดี๋ยวได้ไปในงูของของซุ้มไหนคะ
ซุ้ม เออ ศาลปกครองของหนู
อืมอ่ะอันนี้
นี่ศาลปกครองของหนูนะคะ อันนี้อันนี้ของ เอ พี เป็นรูปจริง
อ่ะแล้วของไปข้าวไปไหนอะคะ
ไม่รู้
อืม
นี่นะคะก็เป็นศาลปกครองของหนูนี่อันนี้ไปเข้าระบายเสร็จแล้วนะคะไว้ตรงนี้ อันนี้ อันนี้ด้านไหนอะมาม่าด้านไหนอะด้านนี้
ข้าวขนมไม่อร่อย
ด้านนี้หรือว่าด้าน หรือว่า
ข้าวขนมไม่อร่อยเหรอ
หรืออะไรแต่ว่าหนูยังทำไม่เสร็จ หรือว่าด้านนี้
ด้านด้านแรก
ข้าวปลาเข้ากล้องด้วยดิ
ก็จะเป็นอันนี้นะคะ ต่อไป
เอาอย่างไวค่ะเร็วๆค่ะ
ต่อไปก็เป็นอันนี้นะคะ เป็นขวดน้ำที่เราไปเล่นเกมต่อบล็อกกันนะคะ นี่ เป็นขวดน้ำ โซเฟียลา
สนุกมากเลยใช่ไหม
โซเฟีย
แล้วของเอ
ลา
พี อะคะ กดน้ำ เอ พี อยู่ไหนคะ อ๋ออยู่นี่
อันนี้ก็จะเป็น
อ่านี่เลยอันนี้ของเอพี
นี่ก็มีดินสอกด เอ้ยดินสอเป็นไฟ นี่นะคะเป็นของ เอ พี เอ พี ก็จะเปิดแบบนี้นะคะนี่ แล้วก็พอปิดฝาก็ปิดอย่างนี้โอเคนะคะ เป็นรูปโรบโรโบคาโพลีนะคะ
อืมได้เสื้อมาด้วยอ่ะ
เรียกเสื้อด้วยนะคะนี่
อ่านี่
อันนี้ก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับ เรื่องเล่ายุติความรุนแรงสร้างความแข็งแรงให้ครอบครัวนะคะ
อืม
ได้มาสองเล่มเหมือนกัน ต่อไปก็เป็นอันนี้นะคะ เป็นเออพระมหาชนกนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดแล้วเรามาแกะ
อันนี้เป็นซีดีลูกซีดีค่ะไม่ต้องแกะหรอกค่ะเป็นซีดีค่ะ
นี่เขาก็เขียนว่า ดี วี ดี
อ่าขอโทษค่ะ ดี วี ดี ค่ะอ่าเปิดดูได้เอาไว้เปิดดูค่ะแล้วได้หนังสือมาด้วยนี่เนี่ยเปิดดูหนังสือดีกว่า
ใช่เปิดยังไง อันนี้เปิดอันนี้ไม่ใช่พระมหาชนก
เป็นแผ่นเป็นแผ่นค่ะ
เออผิดเล่ม
อืม
เออผิดเล่มอยู่ไหนอะในนู้นหรือเปล่า นี่ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่พระมหาชนกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเมือง เมืองนิรมิต อะไรเนี่ยเกี่ยวกัน เมืองนิรมิตแห่ง จิตตานคร จิตตนครนะคะ นี่ก็จะเป็น เรื่องธรรมะ มั้ง เป็นหนังสือให้อ่านนะคะสำหรับเด็ก อันนี้พระมหาชนกแกะยังไงอะแกะไม่ได้อะ
ไม่ต้องแกะค่ะมันเป็นแผ่น ดี วี ดี ต้องเปิดจากเครื่อง
ค่ะ นี่ก็จะเป็น คือ สังคมปลอดภัยไร้ความรุนแรงนะคะได้มาสองเล่ม
อ่าก็ป้าไปไปอะไรเนี่ยไปได้มาได้ไงอ่ะไปได้อะไรมาเนี่ยฮะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นถุงไปเล่น Minecraft มา ไปเล่นเกม Minecraft นี่ก็จะเป็นหน้าในปน Minecraft นะคะรูป Minecraft แล้วก็มีชื่อข้างหลังด้วยว่าเขียนว่าอะไร นี่นะคะ มีเป็นชื่อเขียนข้างหลังด้วย นี่ ก็มีลูกอมนะคะ มีปากอันนี้เป็นปากกา มีปากกาอ๋อนี่ดินสอกดใช่ อันนี้ดินสอกดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ดินสอ อันนี้ดินสอเปลี่ยนไส้ อันนี้ดินสอเปลี่ยนไส้นะคะดินสอเปลี่ยนไส้ อันนี้เป็น ที่คือกบเหลานะคะ เครื่องบิน
กบเหลาดินสอ
อันนี้เป็นนาฬิกานะคะ นาฬิกาของ เอ พี มันคืออะไรก็ไม่รู้อะเป็นที่จับเวลามั้ง โอเค มันมีเครื่องคิดเลขอยู่ในนาฬิกาด้วยนะคะ ดีจัง เวลา เวลาเราไปทำข้อสอบเราก็พกอันนี้ไปด้วยไม่ใช่ โกง โกง โกง
เรื่องบังหน้าแล้วค่ะ
ฮะ
มือบังหน้า
นี่นะคะ ไว้ แล้วก็มีอันนี้เป็นตุ๊กตาที่ เอ พี ได้มา แล้วมันก็ไม่สวยมาก แล้วก็ไม่สวยเลย
อืม
ก็เป็นไม้บรรทัดนะคะ
หมดแล้วค่ะ
อันนี้ยังมีอยู่เลย
หมดแล้วค่ะ พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะนอกนั้นเป็นขนม
นี่นะคะ บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ได้แกะให้ดูนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือไฟฉาย
โอ้ยมีเสีย
โอ๊ย นึกว่าไฟฉาย ดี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 นี่เปิดไฟ เปิดไฟไว้ เอามาถือหน่อยเอามาถือข้างบนนะ สมมติเราเป็นเด็กอยู่ตรงนี้แล้วก็เหมือนตึ๊ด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 ไม่ก็มันเหมือนเป็นแสงไฟแสงสีอะไรอย่างเงี้ย และนี่ก็เป็นเวทีแล้วเราพอเราขึ้นไปเราก็เต้นตึ๊ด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  ไม่ใช่
แล้วหน้าไปเพ้นอะไรมาคะที่หน้า
ฮะ
ที่หน้าไปเพ้นอะไรที่แก้ม
ไปเพ้นแทททูมา เป็นรูปพี่นกฮูกกับพี่สาร สองรอยนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ PKAP Kids ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย